สวัสดีค่ะทุกคน นี่มาโชว์ผิวหน้ากันค่ะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาฝ้า มีปัญหากระ แล้วก็ริ้วรอยจุดด่างดำผิวหน้าไม่สะอาด ผิวหน้าแบบไม่ผ่องใสนะคะ วันนี้ให้ดูคลิปนี้เพราะว่าแอมมีตัวนี้มาแนะนำค่ะ นี่ค่ะ เป็นวิตามิน Pine Bark นะคะ เป็นวิตามินตัวที่แอมทานมาแบบเป็นปีๆแล้วนะคะ ตัวนี้จะช่วย แบบช่วยเรื่องแบบฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีเลย เพราะว่าตัวนี้จะเข้าไป ดูแลตั้งแต่ชั้นผิวของเราข้างในเลย ใครที่แบบว่าโอเคฉันเป็นฝ้าเป็นกระใช้แต่ครีมนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเปิดใจดูแลภายในของเราด้วยนะคะ ครีมก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่บอกเลยว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ในใบหน้าของเราหรือชั้นผิวลึกๆของเราอะค่ะ เขาก็ต้องการสารอาหารเหมือนกันนะ บอกเลยว่าแอมมาทานตัวนี้มาแบบ เป็นปีแล้วอะค่ะ ตั้งแต่แบบอยากจะมีผิวหน้าที่สวยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสารสกัดของเราอัดแน่นมากนะคะ มีทั้งคอลลาเจนนะคะ มีเบอร์รี่นะคะ แล้วก็สารสกัดหลักของเราก็คือ pine bark นะคะ pine bark ตัวนี้บอกเลยว่าในผลงานวิจัยอ่ะช่วยเรื่องฝ้ากระไม่เชื่อไปเปิด Google ดูได้เลยว่า ไปพิมพ์เลยค่ะ pine bark เปลือกสนเยอรมันนะคะ ช่วยเรื่องอะไรตัวนี้นะคะ มีคุณสมบัติมากกว่าวิตามินซีทั่วไปมากกว่า 20 เท่านะคะ ใครที่แบบว่า เฮ้ย มีฝ้ากระแล้วใช้ครีมมาหลายตัวไม่เห็นผลนะ เปิดใจเถอะค่ะ ลองทานเพียงทานตัวเนี้ยนะ วันละ 1-2 เม็ดนะคะ มันจะดีตั้งแต่ภายในของเราเลยค่ะ ผิวของเราไปไหนก็จะออร่านะคะ แล้วก็ราคานะคะบอกเลยว่าไม่แพงนะคะ สารสกัดก็คุณภาพแบบค่อนข้างแบบ 100%มากนะคะ 1 กระปุกนะคะ ในราคาเพียง 390 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้โปรเด็ดๆนะคะ ซื้อ 2 กระปุกในราคา 750 บาท แอมแถมฟรีให้อีก 1 กระปุกนะคะ ทานแค่ 1 เม็ดนะคะ ก่อนอาหารเช้าทุกวันนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ